กิจกรรมสอดมนตความเพียพรพักปิต,ตายอดเศรษฐีเราหลวงปู่ทวดครั้งที่65วันที่13มกราคม2569บ,บัดนี้เป็นครั้งที่65ตรงกับวันที่13มกราคม2569ข้าพเจ้าสุดาวานันสิริุวิชัย ขอเป็นวาจาสาธยาพิทมน์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระกวาปฏิเทวราชองคง์ปุสสัมฤทธิ์หลวง,งปู่บุญหญ่หลวงปู่ศิีลาตลอดทางคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระราตนาใต้คูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรนดานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยาในต่อไปโปรดสวดชุ่มนมเทวดา สัมมันตาจักกะวาเรสุอาตาขัจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขามโมคตังสักเเกเมีจารุเปคิริสิขาราตเตจันติกเขวิมาในทีเปรัถเถจักขามีตะลุวะนาคาเนเคหาวัทุมฮิเกเทปุมาจยาตุเทวาฉะลาธราวิสเมยักขากันธปานาคาติตันตาสัตติเกยังมุนีวะละวัจนาสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนรการูปยัมพัทันตาธรรมสวนรการูปยัมพัทันตาธรรมสวนรการุกาโรยัมพัทันตา บทสวดนำมารสิทธิขทานนามโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมสาพพสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทส, ad สวดสัจจกกิรยาคาถานัตถิเมสรดังอัญญังพุทโธเมสรดังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพาานัตถิเมสรดังอัญยังธโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพาธานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรดังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพาาบทสวดมหากรุญโกนาโถติอาทิกาาคาถา มหากรุณ <accurately S 2> er um ิโกนาโถหถทยาสัมภปาณินางปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัพโธิมุตมะเอเตนะสัจวชเชนะมาโหตุสัพพุปปทวามหากรุณโกนาโถหิตายาสัมภปาณินางปุเรตวะปรามีสัพพาปโตสัพโธทิมุตมะเอเตนะสัจวชเชนะมาโหตุสัพพุปปทวามหากรุณโกนาโถสุขายยสัมภปาณินางปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัพโธทิมุตมะเอเตนะสัจวชเชนะมาโหตุสัพปุปปทวา บทสวดมหาสมัยยสูเทวเมศสูตังเอกังสมัยยังพระกวัสเสุวิหารติกรปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตทิงปัจจามาเตหิพิคุสัตเตหิสัพเพเหวะารหันเตหิทัสสิจโรกะทาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหติพระกวันตังทัสสานายาพิคุสังกจะอาตะโกจตุนังสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตตาทั้หสิอายังโกพระกวัสเสุวิหารติกรปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตทิงปัจจามาเตหิพิคุสัตเตหิสัพเพเหวะารหันเตหิท จโรกัตถาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหติพะกัวันตังทัศนายาภิกขุสังกัจจยันูนะเมยามบิเยนะพะกวาเตนุปัสสังกามียามาอุปัสสังกามิตวะพะกวาโตสันติเกปาเจกขาถาภัสยามัติอัตโขตาเทวตาสยญาถาปินามาพระวะปุริโสสัมมาชิตังวาภาหังภาสาริยาภาสาริตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวามีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระกวาโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพะกัวันตังอภิวาเทตวตาเอกะมันตังอัตังสุเอกะมันตังทิตาโกเอข พระขาวโตสัตยิเกอมังคาถังอาภาสีมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมากตาอาคาธรรมหายิมังธรรมะสมญาคักิตาเยวะอัปปาราชิตาสังคันติอัตโกอัปปาราเทวตาพระกาวโตสัติเกอีมังคาถังอภาสีตันตปิขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนุชุกัมกังสุสารทิวะเนตานิคะเหตวะอินทิยาดิลักขันติ วันทิตาติอัตโขอัปราเทวตาพระขววตโตสันติเกอิมังคาถาอภาสีเจตวะคีรังเจตวะปริคังอินทาคีราโอหัดจามาเมชาเตจารันติสุทธาวิมราชจักขุมตาสุทันตาสุสุนากาติอัตโขอัปราเทวตาพระขววตโตสันติเกอิมังคาถาอภาสีเยเกจิพุตังสารนังกตาสีนาเตคามีสันติอปยาปูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอัตโขพระภาวาภิคุกอมันเทสีเยปุเยนะภิกขเวตัสสุสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติต ทางศาสนายาพิคุสังกัจจเยปิเตพิคเวอเหตสุงอติตามัทนาอารหันโตสัมมาสัมพุทธเตสามปีพระกวนตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหตสุงสยยะาปิมยหังเอตระหิเยปิเตพิคเวพระวิสันตีนาคตามาทนาอารหันโตสัมมาสัมพุทธเตสามปีพระกวนตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะาปิมยหังเอตระหิอาจิชีสามีพิคเวเทวกายานางนามามิกิตายิสามีพิคเวเทวกายานางนามามิเทธิสามีพิคเวเทวกายานางนามามิต่าง สุนาทาสาธุกรรมนาสิกาโรทาพาสีสามีติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภะเกวะโตปจัตโาาสสุงภะคะวะเอตาัถาโวจาสิโลกามนุษยสกามียะถาภูม,มาตทัสิตาเยสิตาคิริคัมปะระปหิตตาสมาหิตาปุทุสีหาวัสลีนาลุมะหังสาพิสัมพุโนโอธาตามนณสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาปิโยปัจ,จัตเตยัตวาวนเนกาปิราวัทเว ต,ตัตโตอมันตยิสัทธาสาวะกเกศสารเนรเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิโกโวเตจาอาตามปะมะกรุงสุตวาปุจจาสาสาสนาเตสาปาตุระหุยานามน,านัสสานามัตสัง อมาน,นุสานะทาัสานาังอัภเพเกสตะมัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสัตตังเยเกสหัสสานาอมานุสานะมัทสุงอัภเพเกนันตะมัทคุงที่สาสภะภุราภุมตันจาสะพ,พังอภิญญาญาวะวะเขตวานาจักขุมาต,ตัโตมันตยิสัทธาสาวเกศสารเนรเตเทวกายาพิกันตาเทวิชานาถภิกขวะเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปปัสโสัตต์สหัสสาวิาคขาูมากับิลลวัตวไยทิมันโตชุติมันโตวนาวัวาาโนโตยัสสินโนมธามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิตรึงวันังฉะสหัสสั เห็นมาตายขานานาต่าวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสีโนโมทามนาพิกามุงพิกุณางเสมิติวนาสาตากิลาติสาสายขานานาต่าวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสีโนโมทามนาพิกามุงพิกุณางเสมิติวนาอิเจเตโสราสสานาสายขานานาต่าวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสีโน โมทัมนาภิกษุพิุนังสมิติงวนาเวสามิตาปัญจสันตายขานานตะวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกษุพิุนังสมิติงวนากุมภิโลราชากะหิโกเวปุระสานิเวสนางปิโยนาสตาสหัสสังยาขานาปิยุลุปัสติกุมภิโลราชากะหิโกโสภาคะสมิติงวนาบริมันสานทีสังราชาทตะละโถภาษาสติขันตถนาดิพติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตสาภาวุณทานามามหาภะริติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกษุพิุนังสมิธิว านางทักษินบรจารยที่สางราชาวิรุตต์วิรุณโหตัปปัสสาสติคุมภันธานังอธิปติมหาราชายศส,ส,สิโสปุตตาปิตาสาวพระเวชนามังค์มหาภราชอิทิมาโตชิติมันโตว,วานาวันโตยศสิโนมัธทมานาวิฆามุงพิคุณังสาม,มิติว่านางปัชชิมบรรจารยที่สางราชา วิรูปขโขภัสสาสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสภาววินทานามามหาภะไรทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสินมตธมนาภิกขะมุงพี่ <Christopher> ุณนางสำมิติงว่นางอุตตรรัจาทิสาราชาคุเวโรตับปัสสาสติยาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสภาววินทานามามหาภะไรทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสินมตธมนาภิกขะมุงพีุ่ณนางสำมิติงว่นาง ปุริมะที่สั่งทตัตตะระโถทักขีในนาวิรุณหโกกัจเจเบนะวิรูป,ปกโกกุเวโรอุตระังที่สั่งจังจตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาทัตถารามนาอสตังสุวัณิกาภิรัตเทเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจาริกาสธา,ามายากุเรนตุเวเรนตุวิพุจาวิพุโตาสาหะจันทนโนกามาเศโธจาก,กินุมันทุนิมันทุจาัปานาทโนาทโอปามโยจักเทวสุโตาจมามัทลิจิตตาเสโนจักันทโพนโรราชาชโนสะโพอาคูบัญจะสิโขเจวะติมพารูสุรยวัชสาย เอเตจันดีจราชาโนคันทภาสหาร,ราชุพิ โมธมนาภพิกามุงพิคุณาสมมิติงวนาอัฏฐาคุณภาษานาคาเวสารัสหัตชากากรรมราสัตระอาคูปายาคาสหายติพิยมุนาทตะละถาจะอาคูนาคายัสิโนเอราวนโนมหานาโกสปปคาสมิติงวนาเยนาคาราเชสหัสสารันติทิปาชิชาปะกิวิสุทธาจักูเวหายาสาธวนรณามชปตาจิตาสุปนาอิติเตยสานามังอภยันตานาคาราชานมาสิสุปนโตเขมมามัการศิพุทศนหาหิววาจาหิวปวหายันตานาคาสุปนาสารนามการสุพุทธง ชิตาวชิราหัตเทนะสมุททางอสุราสิตาพาตรโรวาสาวาเสเต,เติธิมันตโตยสัสสิโนการักัญชามหาพิสมาอสุราธานเาวกสาเวปจิติสุจิติจักรหาราโตนมมจีสหาัสตาันจะกรปริปุต,ตานังสัพพิเวโรจนามกาสานิหิตวาปริ่งเสนาราหูปัตมุป,ปากะมุงสมัยโยธานีพัทันเตภิกุนางสมมิติงวะนางอาโปจะเทวปัทวีจะเตโชวายโยตถากะมุง วรุณาวรุณาเทวาอิโสโมจายัสสาสหามิตากุญกายาอาคูเทวายัสสิโนทัเศษฐิัสากายาสเพนาตตาวณิโนอิทิมันโตชุติเหมืนโตวนาวันโตยัสสินโนมตามนาพิกามุพิคนาสามิติวนาเวนทูจเทวาสหรีจามาจัตุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมากูปุรคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมากูปุรักิตานคาตาเนปุรคิตาวาคูมันทวรากาวสุนังวสโวเศธโทสโกปะครับุินทโททัศเศรเฐิตาากายาสเพนาตาวนิโนอิทิมันโตชติม วันวน,วนาวันโตยสัสีโน,โม,ม,านามุธามนาพิกามุงพิคุนางสมิติงว่านางอัฐาคุสหภูเทวาฉลามัคิสิขาหรือว่าอริทกาจาโรโอชาจารุม,มา,ภาภูผานิพาสีโนวารุณาสหสธรรมาจารจุตตาจารณิชากาสุริยารุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสีโนทัสิเตทัสากายาสัพเพนาตตะวณิโน,นอิติมาโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสีโนมุธามนาพิกามุพิคุณางสมิติงว่านางสมนามหาสัม,มนาม,มนุสสามนุสัทตตมาคิตาปัจุสิกาอาคูอาคูมโนปัจุสิกาอัฐาคูหารโยเทวาเยจารหิตาวะ 是那种。You know ปราราคามหาปราราคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเตเตทัสสากายาสเพนาราตาวันนิโนอิทิมตโตชุติมัตัววนาวันโตุยัสสินโนมธัมมนาภิกขามุงภิกขุนาสบิติงวนาสุกกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานณสาสหโอทาตากายหาปรมุขาอาคูเทววิจักขนาสัทธามัตตาหารักชาบิสกาจยัสสิโนทนนยางอาคารปชนโยโยติสาวิวัสติทัสเตเตทัสสากายาสเพนาราตาวันนิโนอิทิมตโตชุติมัตัววนาวันโตุยัสสินโนมธัมมนาภิกขามุงภิกขุนาสบิติงวนาเขมียาตุสิตายามากาตกาจยัสสิโนสัพพิาาก มัสเหถาโชตินามาจารสวะนิมานารติโนอาคูอาธากูปะนิมิตาทัสเศเตทัสสะกายาสปินานตาวันิโนทิมัตโตชุติมันโตวนะวันโตเยสันสิโนมุตธมนาภิกขุภิกขุนังสัมมิติงวนางสัตเทเตเทวานิกายาสปินานตาวันิโนนามันวะเยนะอาคันชูเยชนเยทัสิสาสหะปวุทธชาติมังคีรังโอขาดทินามนาสวังทักเขโมขัดตระนากัรจันทังวะอสิตาติตังสุพมาปรมโตจัปุตตาอิติมัตโตสหัสันนางกุมารโอจิโสจัสรสุปัสมิติงวนางสหัสสพรมารโอ มหาพมาพิพิตาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายยุยัสสีโสจัสเสธาอิสราอาภูปจเจกะวสตวติโน เตสันจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัพเพอภิกันเตสินเทเทเวศพรามเกเมมาราเสนาอภิกามิปัสสะกนหะสามันธิยังเอทะกนหะถันทาราเคนะพันธะมัทุโบสามันตาปริวารีธามาโวมุจิตะโกจินังอิติตถามหาเสนากนหะเสนาอเปสัยปานินาตะละมหจัสรังกตวานะเพระวังยถาปวิสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังขุโธอาศยังวเสตันจัศภาภิญญาเยาวะวิคดวานะจักภูมาจโตมันติยส สัทธาสัพเกสากนิรเตมาราเสนาภิกันตาเตาาาวิชานาคภิกโวเตจะอาตามปะมรคคุลุงสุจวาพุทธศาสศาสนาวีตาราเคหิปการุงเนสังรม,มปีชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสังสิโนโมโทันติสหพูเตหิสาว,วกาเตชเนสุตาติบทสวสดจุลาชยะประกรณะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเท,ทวาน,านารายปรมีสุราสิทธิพระมาจาอินทาจจจตุโรกาคัมภีรักกาสมุทาภูตุงคังคัง จะสมพระชยะประสิทธิพระวันตุเตชยะชยะธารนีธารณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชยะชายะคากระตุลนิสัยนิไลสายเซนะเมรุราชาพรณาชีชยะชยะคัมพีราโสภีนาเคธะนาคีปิศาจปุตากาลีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธานามุกชาชยะชยะวรุณามุขศาตราชยะชยะจามปาธินาคะคุระคันโถ ชยาชยะคัชคนนตุรงสุการะผูชงสีหะพยาคทีปาชยะชยะวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณะสุทธินารณีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธารณีตะเรสธาสุชยาชยะชยะธารณีสารินสธาชยะชยะมังกรานมังกรารัญญาภาวะเกชยะชยาวรุณายะเกชยะชยะราคเสสุภะสุราผูชาเตชาชยะชยะพระเมนทักนาชยะชยะราชาธิราชใจ ชยาชยะปทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปจเจกะพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหโรฮรินเทวชยะชยรปมาสุรคโขชยะชยะนาโควิรุณหโควิรุปโคจันทิมารวีอินโทจัเวนะเตโยจักกุเวโรวะรุโนปิจัหัตคิวโยจักปาชุนโหกุมารโอทตะรัตโกหัตถารสะมหาเทมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสินสาวกัสสะภาชัยยะรามูพวันตุเตชัยยะธโมจสังโจรจัสสะปารโจรชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชันะชัยยะโสธีพวันตุเตเอเตนะพุทธะเตชันะหูตุเตชัยยะมังคะลังชัยโยปิพุทธจสสิริมโตยมรสดจปะปิมโตาชโยอุโคสยามโพธิมันเถโบโมติตาชัยยะตถาสัมมคณาเมห์สินชัยโยปิพุทธจสสิริมโตยมรสดจปะปิมโตาชโยอุโคสยามโพธิมันเถโบโมติตาชัยยะตถาอินทะขณะเมห์สินชัยโยปิพุทธจสสิริมโตยมรสัด จปาปิบมะโตปราชิโยโคสยามโพธิมันเปโมทิตาชยตาธาเทวะคณาเมหิสีโนชโยบิพุทธศาสสิริมาโตยมรัสสัจปะปิบมะโตปราชิโยโคสยามโพธิมันเปโมทิตาชยตาธาสุปนักนาเมหิสีโนชโยบิพุทธศาสสิริมาโตยมรัสสัจปะปิบมะโตปราชิโยโคสยามโพธิมันเปโมทิตาชยตาธานาคาคณาเมหิสีโน ชายโยปิพุทธศาสนิลปมัตยามราาาัสสจัปปะปิมัตย์โตปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเถปโมติตาชายาตถาสพามักนามเหสินชฉยันโตโพริยามูเลสกยานาังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชายามังคะเลอปร,ราชิตปะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเศเกสัพะพุทธานาาังขัปกปโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคะรังสุปภะาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตาจ่สุยทัง พระมาจรดาลิสุป,ปักคีนางกายกรรมมังว่าจากกรรมังปทัทคีนางปทักคีนาง มโนกรรมังปณิทิเตปทัทขินาปทัทขินานิขตาวานาราพันตัดเทปทัทขีเนเตอัฏฐรัฐะสุขิตาวิรุณหะพุทธศาสเนหาโรคาสุขิตาโหตัสหะสัพเพหิยติภิสูตรนันตุโนโตเยเทวอาสมินานะในอธิขตาธิคาุกาสถาโหจุสุขิตาโหจุสัพพทารักขันจุสัพพัสตานังรักขันจุชินาศาสนายากาจิปัธนาเตสานสัพเพบุเรนตุมโนรัฐายุตตากาเรปวัสสันตุ วัสสังวัสสาวรา,ากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรินตุจัสพพทากายาสุขังจิตตสุขังอารหันตุยะถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวัมเบสุตังเอกัางสัมมยามพวาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอนากะบินทิกัสสะฮาราเมตตระโภพัวาวพิกูอามันเตสิพิขบวติพระทันเตติเปพิกูพะกขววโตปัจจะเสวสงพคกวาเอตัทโวจะสุปาทวาพิขเวตถาคตานาอนุปททวาตถาคตานางทิจาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคตวิสัมพุชติอภิ เมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเกเสติปัจจเปติปัจจเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตาดังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาจิกติเกเสติปัจจเปติปัจจเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาค อนุปทาวัตถาคาตานั้พิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตติตังตถาคตตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัจจเปติปัจาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติส,ส,สัพเพธรรมะอนัตตาติอิรรมโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิคูภะคะวโตพระสตังอภินันทุนติ บทสวดพระเตกะราตคาถาแปลอีต้งนั้นานาวาคะเมยานะปะกิคังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทตติตามปะหีนาตังอปันตัญจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมตัทธัตถาวิปัสสติอาสังหีรังอสังคุมปะงตังวิดามนุพลุหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนยันก้อนข็งก็ควรพ่อผู้นาการเช่นนั้นไวว้อาาาเชกิจมมต องค์ชัญญามารณันางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ะฮีโนสังกะรันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาพอการผัดเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเศนาะมม่ยอมไม่มีสําหรับเราเอวัวิหารมาตาปิงอโหระต,ต,ตามตันติตังตังเวพัทเทการะตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีนผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคานตั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นแม้อยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคะปัจจะ เวคณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วจับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพาเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ อริตตพางอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางมีชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอกชีวิตตางเมอน,นิยตางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตางความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะัตตควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอัปเปตตวิญญาณโนควันปัจจักวิญญาชุดโทอันเขาสิ่งเสียแล้วอาทิเสสติจากตัทัพปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงอรัง บีบว่ป,ประดุดยังว่าท่านไม้และท่านฟืนนิรัถังหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสิอมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุนฉันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโกค,ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสุจักบริสระเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแตเถวห่างบริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน,นมเอสสังสยโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย บทสวดเมตายังกิจิยังกิจิกุศลังกามังสะเพหิปเทหิกตะตังบุญยนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงทานอธิคตาธิขายุกาสัตถาหตุสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาหตุทุขาปมุจจตุสัเพยติกาสุขิตาหตุทุขาปมุจจตุสัเพอายติกาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัเพยปิสาสัเพยาขาสัเพยเปตาสุขิตาหตุทุกขาปมุจจตุสัเพอาจาริยุปัจญายะสุขิตาหตุทุกขาปม มุจจตุสัพเพนะขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปรมุจจตุสัพเพเทวางสุขิตาโหตุทุกขาปรมุจจตุสัพเพสามาัตินางสม,มิชันตุโว บทสวดบู man, ชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนะพระวันตุบุชิตาโสจิถิกรนเจทาวิหารมัทเรเทราจามชานวกกาจพิขโวสารมิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขามาจิสราสัมปนาปูตาสุขิตาพะวันตุเตชลาู้ชาย เจ,จปิสาอัตาสามภวาสังเสทชาตาอัทโวปะปาติกานิญญาในการธรรมะวารังปฏิจเตสัพเพปิทุกสาการนุสังขยาธาจุจิราสตังธรรมโมธรรมมาราจปุกราสังโคโหจุสมัโควะอัตยะจิตายะจะอามเหระตุสัตธรโมโอสะเพปิธรรมจาริโนวุเชิงสัมปาปุญญยามะธรรมเมอริยมปะเวทิเต ปัศน,นาโหตุสพเพปิปนันนิโนพุทธาสาเนสัมมาทาราังปรเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุธิภาวยะ นัสต,ตานาสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจัจักรชานิจจารักขันติปุตตะการเอวังธรรมีนาราชานโนปร,ชราชารักขันตุสาพทาเทวตาอุยโยชนณคาถาสบบทสองเทวดาทุกขปาตตาจันิทุกขาพยาปตตาจันิพยาโสกป,าาจ,าาปาจาจันิโสกาโหจุสาเภปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหสิสาพทางปุญญาสาพทางสาเพเทวานุโมทันตุสภาภสัมปติสิทธิยาทานังตะพันตุสถตายาสั สีล่างละานสุสปฐาภาวนาพิราตาโหตุขชันตุเทวตาคาตาสุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมาคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมาคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมาคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตารังสัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกาณนัจยังพระรังอรหันตานันจเตชินะรักขางพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตาปัจเจกาณนัจยังพระรังอรหันตานันจเตชินะรักขางพัน สพพัาารัตปจจกนัััันนนนนตตยงงพรรระะอหาจขธมิสัะพโสสัพเพพุทธาภรัปตาปเจกานนจะยัางภรังอรหันตานันจะเตชินารัขางพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานนจะยังภรังอรหันตานันจะเตชนารักขางพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัปตาปเจกานนจะยัางภรังอรหันตานันจะเตชนารักขางพันธมิสสพพโสสัพเพพุทธาภรัปตาปเจกา นันจายางพระงอรหันตานันจเตชีนะราคาพันธมิสาปโสสาเพพุทธาภรัปตาปจจกานันจายางพระรงอรหันตานันจเตชีนะราคาพันธมิสาปโสสาเพพุทธาภรัปตาปจจกานันจายางพระงอรหันตานันจเตชีนะราคาพันธมิสาปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนอ้มกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์คาร ขออน,นิสงส์งแห่งบุญกุษน,นี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและคนในครอบครัวทุกคนให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีจากข้าพเจ้าและคนในครอบครัวขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทิน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้บดปิดประสิทธิ์ประสัดพรน,น้องส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยาเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมบเดตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทำโดยผลให้เป็นสิริมงคลจก่ผู้ครอบของและบูชาทุป,ปาการเธอสาทุ